วันนี้มาไกลจนถึงบางเสาธงนะครับ เขาบอกว่ามีร้านดีร้านเด็ด เป็นร้านที่เชิดหน้าชูตาที่บางเสาธงนะครับ กับร้านสวนอาหารปิ่นแก้วนะครับ สวัสดีครับผมม่อนครับโชคดีทะเบียนครับพบกันอีกแล้วครับในรายการมันส์กับม่อนbyโชคดีทะเบียนนะครับผมวันนี้มาไกลจนถึงบางเสาธงนะครับเขาบอกว่ามีร้านดีร้านเด็ดเป็นร้านที่แบบเชิดหน้าชูตาอยู่ที่บางเสาธงนะครับกับร้านปิ่นแก้วนะครับภัตตาคารปิ่นแก้วนะครับซึ่งของเขาเนี่ยมีเป็นสวนอาหารนะครับแล้วก็มีห้องคาราโอเกะจัดเลี้ยงอย่างดีเลยนะครับวันนี้ครับของเราอาหารเต็มโต๊ะเหมือนเดิมครับกับมันส์กับม่อนครับท่านใดที่แวะมาบางเสาธงนะครับหรือว่ามาเมกะบางนานะครับบริเวณเส้นนี้นะครับบอกได้เลยว่าที่จอดรถสะดวกสบายนะครับร้านอาหารเขาใหญ่โตมากนะครับผมแอบกระซิบเลยนะครับอันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับเราอยากมาทานก็เลยแวะมาทานกันเองนะครับเราเริ่มเปิดตุ่มรับรสกันด้วยกระดูกหมูอ่อนทอดกระเทียมจะต่างจากร้านทั่วไปนะของเขาเนี่ยร้านทั่วไปเนี่ยจะเป็นกระดูกมาใหญ่ๆเลยนี่คือแบบพอดีคำนะคล้ายๆแหนมซี่โครงหมูนะครับ กระเทียมกรอบมากเสียงนี่แบบกรึบๆเลยให้กระดูกเขาแบบกระดูกหมูอ่อนหมูทอดเนี่ยรสชาติดีไม่เค็มจนเกินไปแล้วก็หอมตัวเครื่องพริกไทยนะครับเยี่ยมเลย นี่ไป5กะโหลกเยี่ยมเลยอ่ะเมนูถัดไปครับนี่เป็นฉู่ฉี่กุ้ง ในส่วนของฉู่ฉี่กุ้งนะครับให้มาแบบเต็มๆเลยนะครับก็คือเป็นกุ้งแบบไซส์กลางนะครับเป็นกุ้งไซส์กลางไซส์ประมาณนี้ก็กำลังทานนะครับผมแกะง่ายด้วย กุ้งสดครับหวานเจี๊ยบเลยแล้วก็กินได้ทั้งหัวเลยนะอร่อยแล้วก็พริกแกงของเขาเนี่ยมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะครับไม่มันไม่หวานจนเกินไปรสชาติกำลังดีกุ้งเนื้อแน่นมาก อันนี้ทีเด็ดเลยเราลองดูขาหมูนะครับให้มาแบบขาใหญ่ๆนะนี่เขามีน้ำจิ้มแบบรสแซ่บมาด้วยท่านใดที่สะดวกทานเป็นซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานก็ลองดูนะครับ ทอดมาได้กรอบนะครับเดี๋ยวเราลองทานแบบยุโรปบ้างก็คือในส่วนของ ketchup นะครับ นี่ท่านใดที่ชอบซีอิ๊วดำนะครับแบบจีนๆก็ลองดูนะครับหรือว่าท่านใดที่ชอบแบบว่ารสจัดจ้านก็น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาจัดมาให้นะครับหรือว่าในส่วนของแบบจัดทานแบบยุโรปนะครับหรือว่าสไตล์เยอรมันก็เป็นในส่วนของซอสมะเขือเทศนะครับผมก็ลองดูนะของที่เป็นไฮไลท์ในส่วนของขาหมูเยอรมันเนี่ยก็คือหนังหมูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีความกรอบนะครับแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปไม่ขมจนเกินไปครับที่เนี่ยถือว่าขาหมูที่แท้ทรูเลยครับ กรอบฟันแตกเลยกรอบมากท่านใดที่มาตามก็มาตามกันด่วนนะครับกับขาหมูครับเขาบอกขาหมูก็เป็น signature ของเขานะครับและนี้เขาบอกว่าต้องมาทานนะครับกับเนื้อปูผัดพริกขี้หนูสวนนะครับผมอันนี้ของเขามาในส่วนของพริกไทยอ่อนนะครับแล้วก็ส่วนของต้นหอมนะครับกระเทียมนะครับสดมาเลยนะเดี๋ยวเราลองดูนะแน่นๆเลยนะครับกับตัวเนื้อปูนะครับ รสชาติแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะเผ็ดร้อนกำลังดีนะแล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปก็ได้กลิ่นของพริกไทยดำด้วยรสชาติดีเนื้อปูมีความหวานนะครับสดมีกลิ่นต้นหอมและกลิ่นกระเทียมแทรกด้วยนะครับท่านใดที่ชอบแบบว่าทานเครื่องจัดๆนะครับนี่แหละครับเนื้อปูผัดพริกขี้หนูสวนนะครับลองดูครับกับที่ร้านนี้ครับมาที่บางบ่อหรือบางเสาธงเนี่ยไม่สั่งไม่ได้ครับของเขาเนี่ยทำมาหน้าตาดีเชียวละในส่วนของยำปลาสลิดกรอบนะครับปลาสลิดที่ตัดมาแบบกำลังพอดีคำนะเพิ่มความมันกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับทำให้อรรถรสของการกินของคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับผม ปลาสลิดดีครับกลิ่นนัวๆนะครับมาพอมาเจอกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์กับความเผ็ดร้อนพวกตะไคร้แล้วก็น้ำยำนะครับค่อนข้างจะลงตัว อร่อยดีเลยนะเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีสามรสเมนูถัดไปครับผมเขาบอกว่ามาที่ต้องสั่งนะครับกับห่อหมกปูนะครับอันนี้ของเขาใส่กระดองมาเลยนะ กระดองปูมาใส่นะครับ ห่อหมกปูให้รู้เลยว่ามาจากปูที่นี่เนี่ยค่อนข้างทำในส่วนของรสชาติมาได้ดีนะครับรสชาติเนี่ยกลางๆนะครับไม่จัดจ้านมากนะครับ นี่คุณครับดูเนื้อปูของเขานี่มาเป็นก้อนๆนะครับนะท่านใดที่ชอบทานห่อหมกนะครับรสชาติแบบกลางๆนัวๆนะครับก็ลองดูนะ ไปครับ หอมหวานแล้วก็มีความนัวนะครับลงตัวนะครับแล้วพอเจอเนื้อปูแบบความสดของตัวเนื้อปูเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะอันนี้นะตกตัวหนึ่ง50นะท่านใดที่มากี่คนมุดมากัน7คนก็สั่งกัน7กระดอง อันนี้ดีครับปลาคังต้มยำน้ำใสนะครับผมดูเนื้อปลาเขานะครับนี่ ชิ้นแบบอลังมากนะเดี๋ยวผมตักให้ดูนะ ลองดู ปลาคังต้มยำน้ำใสนะครับผมเนี่ยของเขามาเนื้อแบบเต่งๆเลยนะดูเนี่ยดูสดไม่สดคุณดูความเต่งของหนังตัวปลาคังแล้วกันนะเพราะปลาคังเนี่ยจะมีความมันนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ texture เนี่ยเริ่มแบบไม่เละจนเกินไปยังมีความเด้งของตัวมันเองนะครับสำหรับปลาคังนะอ่ะไปครับ รสชาติดีเลยครับปลาสดหวานแล้วก็ต้มยำของเขาเนี่ยมีความเค็มนะครับแล้วก็มีความใสเปรี้ยวนำเราเจอแบบตัวเนื้อปลาเลยนะ หวานเจี๊ยบอ่ะคุณ นะมาต้องสั่งนะส่วนของต้มยำปลาคัง ดีเลย อันนี้ว้าวมากนะ ปลาสดจริงนะรสชาติแบบสดไปนี่สดชื่นเลยแบบโคกๆเลยเยี่ยมสุดท้ายนะก็จะเป็นในส่วนของข้าวผัดปูนะครับผมเดี๋ยวเราลองดูนะ นี่สีสันเขาเอามาจะแบบผัดออกมาเหลืองๆหน่อยนะครับผมท่านไหนที่ชอบทานข้าวผัดแบบง่ายๆนะก็ลองดูนะครับ พริกน้ำปลาของเขานี่แจ่มเลย บีบมะนาวไปหน่อย นี่คือไซส์จานกลางนะครับผมสำหรับท่านใดที่มาทานนะครับ มีกลิ่นหอมมากๆนะคั่วมาแบบถึงกระทะเลยกับข้าวผัดของเขานะครับข้าวผัดปูผมเป็นคนชอบทานข้าวแข็งนะอันนี้ทำออกมาดีเลยร่วน texture ของตัวข้าวเนี่ยกำลังดีเยี่ยมเลย อร่อยจริงท่านใดชอบทานข้าวผัดปูนะที่นี่ไม่เป็นสองรองใคร ถ้าถามผม3อย่างเนี่ยข้าวผัดปูเบอร์1เลยเยี่ยมมากมีแบบกลิ่นแบบหอมกระทะนะครับผัดถึงไฟมากๆนะร้านนี้ต้มยำปลาคังน้ำใสเบอร์2ปลาสดหวานต้มยำของเขาเนี่ยมีความเปรี้ยวนำซดไปนี่สดชื่นเลยแบบโคกๆเลยตัวฉู่ฉี่กุ้งเด็ดนะตัวพริกแกงของเขาเนี่ยมีความเผ็ดร้อนแล้วก็มีความหอมของตัวพริกแกงนะครับมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ไม่มันไม่หวานจนเกินไปนั่นไหนที่ชอบทานอาหารบ้านๆสไตล์แบบนี้นะครับก็ลองดูในส่วนของสวนอาหารปิ่นแก้วนะครับแล้วก็ของเขาเนี่ยรับจัดงานเลี้ยงงานวันเกิดงานเลี้ยงรุ่นด้วยนะครับค่อนข้างจะใหญ่นะครับก็คือ1ลานจอดรถสะดวกสบาย2ห้องน้ำดี3ห้องแอร์เย็นมีคาราโอเกะด้วยนะครับอย่างห้องนี้มีคาราโอเกะด้วยท่านใดที่สนใจนะครับก็มาลองทานกันดูนะครับในส่วนของสวนอาหารปิ่นแก้วนะครับบางเสาธงนะครับเลยบางนามานิดนึงนะครับท่านใดที่ชอบ EP นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับกับ EP แบบนี้นะครับเราพร้อมดูแลท่านนะครับผมอยากให้เราไปรีวิวนะครับหรือว่ามีร้านลับที่ไหนนะครับใต้มาคอมเมนต์นี้ได้เลยครับหรือว่า DM มาที่มันกับม่อนได้เลยนะครับผมม่อนช่วยทะเบียนไปเองทุกร้านนะครับเจอกันใหม่กับ EP หน้าครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ
คิดถึงป้ายทะเบียนต้องโชคดีทะเบียนเท่านั้นค่ะ
โชคดีทะเบียน
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวร้านอาหารปิ่นแก้วบางเสาธงครับร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
16 ปีครับ
16 ปีเขาบอกว่าเป็นร้านเด่นร้านดังที่บางเสาธงบางบ่อบางนาคุณต้องมาร้านนี้ร้านจอดรถสะดวกสบายนะครับเขามีห้องไพรเวทห้องคาราโอเกะด้วยนะครับผมวันนี้อาหารอร่อยมากเยี่ยมมากนะครับผมวันนี้เรามี
ขอบคุณครับ
ในส่วนของพยัญเจ้าคุณธงชัยนะครับปลุกเสกมาให้เรียบร้อยนะครับฝากให้เฮียด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับในส่วนของเอี้ยมนะครับผมรุ่นใหม่นะครับโชคดีทะเบียนนะครับสีฟ้าสีเดียวกับทางเว็บเลยนะครับก็ฝากไว้ให้เฮียด้วยนะครับเฮงๆรวยๆนะครับผม
ครับผม ครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับนะครับท่านใดที่อยากทานอาหารอร่อยๆนะครับรสชาติดีแล้วก็ราคาเป็นกันเองมิตรภาพนะครับที่ปิ่นแก้วบางเสาธงครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับสวัสดีครับ
บ